ตาแป๊ะอายุ50กว่าเมียอายุ20กว่า เมียชอบไปทำบุญ ทำบุญตาแป๊ะนี่สิขัดขวางเมียบ่อยากให้ไปทำบุญ
นั่งลงแน่
มื้อนั้นเมียไปเยี่ยมญาติ ตาแป๊ะก็เลยว่าสิแกล้งพระกันนะพระพายเรือมาพะนะว่า พระพายเรือมาตาแป๊ะก็เลยเอาสิแกล้งพระ แล้วเอากล้วยดิบถิ่มใส่เรือให้พระ ถิ่มใส่เรือให้พระแล้วบัดนี้ตาแป๊ะก็เลยมื้อหนึ่งตาแป๊ะเลยเป็นไข้ เป็นไข้ตาแป๊ะก็เลยสลบไป สลบไปแล้ว เลยไปเห็น หมู่เห็นพวกกินอยู่สวรรค์ไปกินข้าวกินน้ำที่เพิ่นทำบุญไป บัดนี้ตาแป๊ะก็เลยหิวข้าวก็เลยว่าไปถามหาหมู่ว่าศีลทานโตอยู่ไส หมู่ก็ว่าของแป๊ะอยู่ทางพู้น บัดนี้หมู่ก็เลยว่าของแป๊ะบ่ได้อยู่นี่ของแป๊ะอยู่ทางพู้นแป๊ะหิวหลายก็เลยย่างหา ก็เพิ่นเลยบอกว่านั่นของแป๊ะพะนะก็เลยไปเห็นกล้วยดิบซั้นเดะไปเห็นกล้วยดิบที่ใส่บาตรให้พระน่ะ บัดนี้แป๊ะก็เลยว่าป๊าดเทิงกินเทิงให้ ว่ากล้วยดิบมันก็ฝาดกะด้อพะนะว่า กล้วยดิบฝาด แป๊ะก็เลยว่าโอ้ยบัดนี้สิบ่กินบ่ทานจักเที่ยแนวนี้พะนะว่า แป๊ะเลยฟื้นคืนมาเด้บัดนี้คืนมาบ่ตาย ฟื้นคืนมาก็เลยว่าเว้าให้เมียฟัง ว่าไปเห็นสวรรค์นรก ไปเห็นผลทานโตแม่นกล้วยดิบ ก็เลยบอกเมียว่าให้ทำบุญต่อไปเรื่อยๆพะนะแป๊ะว่าให้ทำบุญทำทานไป แป๊ะก็เลยสนับสนุนให้เมียทำบุญ ต่อไปนี่สิบ่ทานกล้วยดิบพะนะเทิงกินเทิงให้ว่าโตหิวหลายไปฮอดน่ะ ไปเห็นก็เลยสนับสนุนให้เมีย ให้ทำบุญทำทานแต่นี้ต่อไปสิบ่ขัดบ่ขวางแป๊ะก็เลยอวสาน <laughs> บัดนี้เลี้ยงอิหยังอีก